สวัสดีพี่น้องศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันครับศปปสพี่น้องคปทและพี่น้องกองทัพธรรมครับ สามวันสามสามวันนะครับผมไม่ได้ขึ้นเวที ก็ พี่น้องหลายท่านหลายคนก็สงสัยกันว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้นี่มีราคามากเลยเนี่ยนะครับขอบคุณ นะครับไม่มีอะไรนะครับ ผมยังยืนหยัดและต่อสู้กับพี่น้องต่อไปครับพี่น้องครับ ถ้าเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าเรื่อง คัดค้านการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งสอง ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันและพี่น้อง เราร่วมกันมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้อง สังเกตไหมตั้งแต่ ทักษิณชินวัตร นักโทษชายทักษิณชินวัตรเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสอง นะครับ นั่งก่อนครับ เดี๋ยวให้ผมพูดจบก่อน มีเวลาเดี๋ยวหมดเวลาพอดีเลย เดี๋ยวพี่เนตรมาไล่ผมลงอีก <laughs> นะครับ เมื่อสองวัน เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนะครับ แม่ผมโทรมาจาก นครศรีธรรมราช ก่อนนี้ก็ สี่เดือนนะครับ นี่ฟังผมว่านี่ โม้กันอยู่นั่นแหละ นานๆเจอกันทีหรือไงเนี่ย นี่ผมหายไปจาก ไม่ไปใต้เลยนะผมไม่ไปใต้เลยสี่เดือน ตั้งแต่ตั้งแต่เดือน กุมภามาเนี่ยผมหายไปเลยนะผมไม่ติดต่อไปทางแม่นะครับ แต่อาศัยว่าพี่น้องผมเล่นเฟซ เกือบทุกคนพี่น้องผมสิบเอ็ดคนนะครับ ลูกแม่ผมเยอะมากสิบเอ็ดคน <laughs> นะครับไม่รู้ แก ทำยังไงไม่รู้นะ มีลูกตั้งสิบเอ็ดคน แต่อาศัยว่ามีพี่น้องที่เล่นเฟซเล่นโซเชียลกันนะครับ แล้วผมก็หายไปเลยไม่ได้โทรติดต่อเพราะว่าถ้าโทรไปแล้วแกก็จะเป็นห่วง นะครับแกก็จะบอก เป็นยังไงมั่งอยู่เป็นห่วงตั้งแต่เมื่อปีห้าเจ็ดแล้ว อยู่แบบเนี้ย นะครับ แกก็เลยให้พี่สาวผมสองคน แล้วก็น้องสาวผมคนหนึ่ง นั่งรถไฟด่วนมาเลยสี่เดือนนะผมหายไปแกนั่งรถไฟด่วนมา มาถึงก็รายงานไปว่า เนี่ยผมอยู่ที่นี่ ทำกับข้าวอยู่ ให้พี่น้อง ประชาชนพี่น้องมวลชนที่มาร่วมกันชุมนุมนะครับก็รายงานไปบอกแม่นะครับ เมื่อวานตอนเช้า เมื่อวานตอนเช้าก่อนที่ จะมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ แม่ผมตื่นแต่เช้าแล้วก็โทรมานะครับบอกว่า ให้มึงสู้ไป สู้แล้วต้องสู้ให้ชนะ สู้แล้วมึงอย่าถอยนะ บอกว่าลูกแม่เนี่ยต้องสู้ นี่นะครับ ผมลุกขึ้นอาบน้ำ สลัดหน้าสองทีอาบน้ำมาเลย นะครับเมื่อวาน เมื่อวานมา พี่น้องเห็นไหมหน้าผมยังยับยับอยู่เลย <laughs> นะครับ นะครับเป็นห่วงพี่น้อง เป็นห่วงแกนนำเป็นห่วงคปท.เป็นห่วงกองทัพธรรม นะครับ เรื่องลมพัดใบไม้ไหวปลิวมันแค่เรื่องปกติ ในเมื่อรากมันขวางลึกลงไปแล้วกูจะถอนได้ยังไง แม่ผมบอกว่าต้องชนะเท่านั้น นี่พี่น้องจำได้ไหม วันนี้ครอบครัวผมถูก คุกคามจากพวกสามกีบ ที่เราไปคุยกันที่ ที่เราไปเฝ้าหน้าวัดพระแก้ว ลูกผมถูกสามกีบนะครับ โทรไปแล้วก็ส่งข้อความไปคุกคาม ลูกผมร้องลั่นเลย นะครับ นี่ นะครับ โทรมาบอกพ่อต้องหยุด ลูกสาวคนเล็กบอกว่าพ่อต้องหยุดนะ เนี่ยลูกถูกคุกคามขนาดนี้ พ่อไม่อยู่ใครมาดูแลลูก นี่พ่อทำความเดือดร้อน ผมบอกพี่น้องว่า ผมบอกกับลูกว่าผม ถามพี่น้องกูดูก่อน มึงร้องก็ร้องไปมึงกรี๊ดกรี๊ดไป แต่กูต้องถามพี่น้องกูดูก่อน สักพักหนึ่งลูกชายคนโตโทรมาบอกว่า พ่ออย่าหยุดนะ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดถ้าพ่อหยุดเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวกับน้องเดี๋ยวคุยเอง ผมนี่ครับพี่น้องผมบอกพี่น้องที่อยู่ที่หน้าวัดพระแก้ววันนั้น นะครับ ผมจะขอต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องสมาชิกของเรา ทุกคนบอกว่าหัวหน้าอย่าทิ้งพวกเราใช่ไหม แล้ววันนี้หัวหน้าทิ้งพวกเราหรือยัง พวกเราไม่ทิ้งผมไม่ทิ้งพี่น้อง นะครับ โน่นผมไปตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ จิตนักจิตวิทยานะครับนี่พูดเรื่องจริง นะครับ ไปตามโทรหานักจิตวิทยาโทรรู้จักใครโทรมาคุยกับลูกสาวผมนะ เพราะว่ามันไม่ยอมไง แม้แต่พี่เขาพูดนะเขาก็ไม่ยอมปกติเขาจะเชื่อพี่เขา นะครับ เขาไม่ยอม ต้องหยุด เพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยเขากลัวเพื่อนเขาจะโกรธในโรงเรียนในในโรงเรียนนะครับ นักจิตวิทยาก็โทรมาคุยก็มาคุยที่บ้านมา ทำความเข้าใจ นี่คือการปกป้องสถาบันคือการทำความดีของพ่อนะ เราต้องภูมิใจนะเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ อยู่กับเรามาตั้งเจ็ดแปดร้อยปี ลูกต้องภูมิใจที่พ่อทำหน้าที่แบบนี้ ซึ่งหาคนทำได้ยากมาก นี่ผมไม่ได้ยอตัวเอง นะครับ นักจิตวิทยาก็พูดกับลูกผมผมได้ยิน นะครับบอกหาคนที่ทำแบบนี้ยากหาผู้เสียสละแบบนี้ยาก แล้วพ่อเขาไม่ได้โดดเดี่ยวพ่อไม่ได้อยู่คนเดียวพ่อมีกลุ่มของเขามีพี่น้องคอยดูแลพ่ออยู่ เชื่อไหมพี่น้องครับผมสามสี่วันนะผมไม่คุยกับลูก เข้าบ้านกลับบ้านไปก็เขาอยู่ในห้อง จน สุดท้าย ต้องเคาะประตูเรียก ออกมานั่งคุยกัน เขาก็ออกมา ออกมาเสร็จก็บอกว่า พ่อจะทำทำไปเถอะ เพื่อนที่ที่โรงเรียนนี่เขาไม่พูดอะไรเลย นี่เขาไม่ได้เชื่อนักจิตวิทยานะ เขาเชื่อเพื่อนที่โรงเรียนเขานะครับพี่น้องครับ ที่เหตุการณ์ที่ผมโดนคุกคามถึงครอบครัวขนาดนี้นะครับพี่น้องก็เพราะว่า ผมไปแจ้งความ เด็กที่มัน ไปเขียนหมิ่นสถาบันหมิ่นในหลวงคือคำว่าสถาบันก็หมายถึงทุกพระองค์ นะครับ รวมถึงรัชกาลที่สิบด้วย ไปเขียนหมิ่นที่ เมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีหกห้าเนี่ย ที่ลานคนเมือง นะครับในขณะที่เรารอรับเสด็จอยู่ พวกเราได้ไป ได้ไป รอรับเสด็จเสร็จแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปเฝ้าพวกที่นักกิจกรรม ที่ลานคนเมืองนะครับ ไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่ แต่งชุด ปิดมิดชิด ปิดหมดปิดหมวกใส่หมวกใส่แมสใส่แล้วก็ตัวโต นะครับผมเมื่อเห็นข้อความ คนของเราส่งมาให้ปั๊บเช้าขึ้นมาวันที่หกผมไปแจ้งความเลย เมื่อแจ้งความเสร็จ ไม่ถึงเดือน นะครับ ตำรวจก็ออกหมายจับ นะครับกลับกลายเป็นว่าเป็นเยาวชน พอเป็นเยาวชนปั๊บนี่ตอนนั้นศปส.พวกเราโดนโจมตีอย่างหนักนะครับเพราะเราไปแจ้งความแม้กระทั่งเยาวชน เมื่อเราแจ้งความแล้วนี่มีมีการมีหมายเรียกไปแล้ว นะครับมีหมายเรียกแทนที่เด็กเยาวชนคนนี้จะสำนึก กลับมาแถลงการที่หน้า ยู เอ็น ครับพี่น้อง หมิ่นในหลวงอีก พอหมิ่นในหลวงอีก กูไม่สนนะเดี๋ยวกูไปแจ้งอีก ด่าผมไม่เป็นไร คุกคามครอบครัวผมไม่พลือไม่เป็นไร แต่มึงบังอาจ ไปคุกคามในหลวงและพระราชินีของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยอม ไปแจ้งอีก นะครับ โพสต์เฟซเท่าไหร่ มึงโพสต์เมื่อไหร่กูแจ้งเท่านั้นมึงโพสต์กูแจ้งมึงโพสต์กูแจ้ง นะครับ เราไม่เคยยอมแพ้กับพวกที่หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมาตราสองใช้เป็นประโยชน์พี่น้องเชื่อไหมว่า คดีแรกที่ผมไปแจ้งที่สน.ท่าพระใช่ไหมขณะนี้นะจำเลยหนีไปแล้วนะ ไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะ คดีแรกของผมเลย ในขณะนั้นนี่มาตราสองเขายังไม่ให้ใช้นะ นะครับ ไอ้พวกนี้จัดกิจกรรมกันที่ท่าพระ ที่สถานีรถไฟท่าพระ บี ที เอส ใช่ไหม นะครับ เช้าขึ้นมาผมไปแจ้งไม่รู้จะเอามาตราไหนเอามาตราหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยว่ายุยงปลุกปั่น อยู่ไม่เท่าไหร่นะพวกพวกผมแล้วก็ นี่พรรคไทยภักดีด้วยนะครับ เราไปยื่น กับนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้เอามาตราหนึ่งสองมาใช้เพราะเมื่อปีหกสามเนี่ย คนที่หมิ่นสถาบันมันเยอะที่สุดนะครับพี่น้อง ในเมื่อได้ใช้มาตราหนึ่งสอง รัฐบาลประกาศใช้มาตราหนึ่งสองคราวนี้เป็นทีของกูละ นะครับ มึงหมิ่นเมื่อไหร่กูแจ้งเมื่อนั้น ในขณะนี้นะครับพี่น้องมันสู้ก็ดีนะตอนนั้นมันสู้ก็ดีนะไอ้ที่ผมแจ้งที่ท่าพระนี่ ท้ายสุดแล้วตอนนี้มันหนีไปแล้ว แล้วหนีไปมันลงเฟซนะตกระกำลำบากด้วยผมบอกให้นะครับ เนี่ยมันไปเชื่อไอ้นักการเมืองชั่วๆพวกนี้ครับ นักการเมืองชั่วไม่ชั่วได้ไงครับ ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าการที่จะปฏิรูปสถาบันหรือการแก้ไขมาตราสองคือการล้มล้างการปกครองจริงไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดอยู่ในขบวนการนักการเมืองชั่วพี่น้อง ทักษิณชินวัตรเข้ามาในประเทศไทยนี่มันทำลายนะนะครับ มันทำลายกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันทำลายทำลาย พระบรมราชโองการ ที่สั่งให้มันติดคุกหนึ่งปีมันไม่ยอมติด นี่คือหน้าที่ของประชาชน หน้าที่ของศปปสโดยหลัก คือจัดการพวกที่หมิ่นมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คือคนที่หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์